เหรอ
พี่อะไรนะพี่จิมมี่ใช่ไหม
หมดนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหมากมายขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากมายขอบคุณมากมาย
จิมมี่
จิมมี่อยู่กรุงเทพนะครับ
ทองคำอิ่มข้าวแล้ววันนี้
เออ
มีน้ำตกลาบเป็ดลาบหมูขนมจีนข้าวเหนียว ไก่ย่างส้มตำปูปลาร้า
โอ้โหส้มตำมาแล้ว มากมายมากมาย
จิมมี่
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่จิมมี่
โอ้โห มากมายขอบคุณมากครับ
ที่ศูนย์ไหมครับ
เคยค่ะ
อ๋อ
พี่เขาทักไลน์มา
อ๋อทักไลน์มา
เดี๋ยวหนูไปจัดแจงให้ก่อน
ขอบคุณครับเอาละคุณชุดละขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ตั้มมาแล้วอาหารมาแล้ว พี่อะไรนะมอบมาให้ พี่อะไรนะ
พี่จิมมี่ค่ะ
พี่จิมมี่พี่จิมมี่มาแล้วมาแล้วนะครับจิมมี่คนสวยมาสาธุสาธุ
กรุงเทพแต่ว่าสั่งมาให้
โอเคเยี่ยมเลยครับเอาได้กินกันแล้วเราส้มตำด้วยนะ
ส้มตำเอาแกะที่กิน
นี่ไง
เป็ดด้วย
FC YouTube พี่จิมมี่เนี่ยเขาพิมพ์ใส่ซองมาเลยไอ้ทางไอ้เขาเรียกอะไรที่ส่งเขาส่งของเขาเรียกอะไร
นี่ได้ปิดแก๊บแก๊บแก๊บ
แคปใช่ไหมเออ
โลไก่
ใส่มาเรียบร้อย